สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อยโปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีมากมาย สั่งซื้อสินค้าไอทีได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ 24 ชั่วโมงก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง
จบไปแล้วครับกับงานทดลองเจ้าหนูศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวไอริชหรือไอร์แลนด์จากไบรตันนะฮะ ใน Data April นะฮะ 2023 นะครับ Evan Ferguson นะครับผม มาดูผลงานกันเลยดีกว่า ผมคุม Brighton and Hove Albion เลยนะครับไม่ได้ไปคุมทีมอื่นแล้วไปซื้อตัว ไปใช้นะฮะคุมทีมต้นสังกัดเลยนะฮะ ในลีกนะจบอันดับ 11 นะครับผม ชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ 17 นะฮะยิงไป 67 เสียไป 75 เสียเยอะมากเลยโอ้โหบ้าบอ แล้วก็เรตติ้ง เจ้าเฟอร์กูสันนี่จบที่ 44 นะฮะ 7.33 นะเรตติ้งภายในพรีเมียร์นะฮะ แล้วก็ ยิงสูงสุดเป็นของ ฮาแลนด์นะ41 นะส่วนอีแวนเฟอร์กูสันจบอันดับที่5นะ19 ประตูนะถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ กับเขี้ยวสูสีอันดับ 2 3 4 ได้เลยนะ19 ประตูอันดับ 2 นี่ 23 ประตูนะห่างแค่ 4 ประตูเองนะครับ ตกรอบทุกถ้วยนะฮะตกรอบทุกถ้วยนะฮะ FA ครับก็ตกรอบนะฮะลีกครับก็ตกรอบนะครับ ผลงานภายในสโมสรนะฮะ เรตติ้งสูงสุดเป็นของไอไคเซโดนะฮะ มอยซี่โมเสสอะไรเนี่ย <laughs> ไคเซโดนะฮะ เล่นดีมากนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับอายุ 21 ชาวเอกวาดอร์นะฮะ ต้นสังกัดก็ไบรตันนะฮะใครเล่นทีมอื่นถ้าสนใจมิดฟิลด์ตัวรับตัวนี้แนะนำเลยนะฮะเล่นดีมากๆเลยนะฮะ นี่ 8.08 นะครับ ส่วนเจ้าฟูกุสันจบอันดับ 2 นะครับ 7.41 นะครับเรตติ้งสูงสุดนะครับโดยรวมนะครับ แล้วก็เป็นตัวดาวเด่นด้วยในภายในทีมแล้วนะฮะ ส่งสูงสุดเป็นไคเซโดนะฮะ7 ครั้งนะ ฟุกสันส่งไป 1 นะครับ ดาวซัลโวสูงสุดเป็นอีวานฟูสันนะ20 ประตูนะฮะนอกนั้นก็ไม่ถึง 10 ประตูเลยนะครับผม เอไซโซก็แค่ 6 นะฮะกรอบก็ 6 นะครับผม มาดูผลงานส่วนตัวของอีวานฟูกุสันนะครับ อีวานฟูกุสันมีการบาดเจ็บไหมไม่มี มีนะฮะมีนะฮะจำไม่ได้ <laughs> มีช่วงเดือน ธันวาคมนะฮะ2 สัปดาห์นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ได้นับนะครับเพราะว่ายังไม่เปิดซีซั่นนะครับเจ็บไป2 สัปดาห์ครับผมไม่โดนแบนนะครับ รางวัลที่ได้มีดาวรุ่งยอดเยี่ยม2 เดือนนะครับเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม แล้วก็ได้อันดับหนึ่งเลยนะครับนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของอังกฤษนะครับอีแวนฟูกุสันนะฮะ นี่นะฮะ นักเตะยอดเยี่ยมดาวรุ่งนั้นเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะฮะ อันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ไปไหนละ แล้วก็ผลงานทั้งหมดลงไป37 เกมนะครับ ยิงไป20 ประตูส่งไป1 man of the match ไป2นะครับจบเรตติ้ง 7.41 นะครับผม ก็สรุปเลยโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าก้ำกึ่งจะผ่านกับไม่ผ่านนะครับเพราะว่า ยิงถือว่า ไม่น้อยนะ20 ประตูถือว่าเยอะนะครับถึงแม้จะห่างจากเกมที่ลง37 เกมเนี่ยฮะห่างถึง17ห่างถึง17 ประตูเลยนะครับ เพราะว่าลง37ยิง20ก็ยิงน้อยกว่าลงนะฮะค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า มองในหลักความเป็นจริงแล้ว20 ประตูถือว่าไม่น้อยนะฮะแถมยิงใน ลีกไปถึง19 ประตูจบอันดับ5ในดาวซันโวด้วย แล้วก็ สภาพแวดล้อมของทีมไบรตัน จริงๆแล้วก็เป็นทีมระดับกลางๆนะครับ ก็พอช่วยได้นิดหน่อยนะฮะพอช่วยได้นิดหน่อย ถ้าผมมองว่าถ้าไปยืนเป็นศูนย์หน้า ให้แมนยูอาร์เซนอลลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีเลยพวกนี้ อีแวนฟูกุสันน่าจะ ได้รับการ support จากเพื่อนๆมากกว่านี้นะครับ อาจจะ ยิงได้มากกว่านี้นะกับอีกอันนึงตรงกันข้ามถ้า ไปเป็นตัวจริงเป็นเดอะแบกในทีมเล็กๆอย่าง The Championship Division 1 Division 2 พวกนี้ ก็อาจจะ เป็นเดอะแบกทีมเหล่านั้นก็ได้นะแต่ว่าโอกาสที่ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าอีแวนฟูสันเนี่ยเป็นตัวจริงไบรตันแล้วก็ น่าจะไม่ยอมย้ายลงไปเล่นในทีมที่ต่ำกว่านะครับก็น่าจะต้องปัดตกไปนะ <laughs> ทีมต่ำกว่า ก็นั่นแหละเป็นทีมที่ ยักษ์ใหญ่นะฮะถ้าไปยืน ในทีมที่มีสภาพแวดล้อมที่ครบครันครบเครื่องจากเพื่อนร่วมทีมอะไรต่างๆนานาเนี่ยอีแวนฟูสันน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับ ผมให้ก้ำกึ่งกับผ่านกับไม่ผ่านนะถือว่า ยังตอบไม่ได้นะว่าผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่านี่คือฤดูกาลแรกเลยนะครับในการเปิดซีซั่นนะฮะก็ลงเป็นตัวจริงเลยยาวๆเลยนะครับ ก็ท่านใดเล่นทีมไหนอะไรยังไง อยากหานักเตะใหม่ๆมาลองใช้อีแวนฟูสันลอง เอาไปปลุกปั้นดูนะครับอาจจะ ดีก็ได้นะอาจจะเป็นนักเตะแบบ แบกทีมไปยาวๆเลยนะเพราะอายุน้อยนะครับอายุ17ปี18ปีเองนะครับ ก็ผมเล่นเซฟอื่นเนี่ยเล่นไป 4-5 ฤดูกาลน่ะไปทดลองตัวอื่นเนี่ย ค่าพลังของอีแวนฟูสันเนี่ยพุ่งปรี๊ดมากนะครับหลังจากฤดูกาลที่3ฤดูกาลที่4นะฮะพลังพุ่งปรี๊ดมากเลยนะครับถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่ง ใน Data April 2023 ที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับจบไปแล้วนะครับผมก็ลองไปซื้อใช้กันดูนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอให้สนุกกันเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ